แชร์เมนูยอดฮิตนะคะ นั่นก็คือเมนูมะพร้าวนมสดปั่นค่ะ ความเป็นมะพร้าวก็ฟุ้งมากเลยนะคะ เหมือน texture มะพร้าวขึ้นมานิดนึงอะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็มาแชร์เมนูยอดฮิตนะคะ นั่นก็คือเมนูมะพร้าวนมสดปั่นค่ะ แต่ยอดฮิตยังไงนะคะ วันนี้หน่อยก็จะมาทำ5เมนูเลยค่ะ เมนูแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวนมสดปั่นค่ะ ใส่ชาไทยด้วยนะคะแล้วก็มะพร้าวนมสดปั่นชาเขียวค่ะมะพร้าวนมสดปั่นบุกบราวชูก้านะคะ แล้วก็มะพร้าวนมสดปั่นโกโก้ค่ะ เมนูสุดท้ายนะคะก็จะเป็นมะพร้าวนมสดปั่นกาแฟนะคะ ก็คือ5เมนูนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมของ ชาเขียวชาไทยกาแฟโกโก้นะคะ แล้วก็บุกบราวชูก้าด้วยเนาะเดี๋ยวเราก็มาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราใช้อะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบวันนี้นะคะ แน่นอนเลยตัวหลักๆของเรานะคะ ก็จะเป็นไซรัปนะคะของ senorita ค่ะ เป็นกลิ่นมะพร้าวนะคะ วัตถุดิบต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวัตถุดิบของ Oriental Coffee นะคะ ก็จะมีชาไทยนะคะ ชาเขียวค่ะ แล้วก็โกโก้นะคะ กาแฟค่ะ บุกบราวชูก้านะคะ แล้วก็ซอสบราวเนาะ แล้วก็วัตถุดิบต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนมผสมค่ะ แล้วก็นมสดนะคะ นมสดเราชอบยี่ห้อไหน เราก็สามารถที่จะใช้นมในรูปแบบที่เราชอบได้เลยเนาะ ส่วนตัวน้ำชานะคะ หน่อยก็จะทำมาเป็นเบสน้ำชาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูแรกเลยเดี๋ยวหน่อยก็จะทำเป็นนมสดมะพร้าวปั่นไว้ก่อนเนาะ แล้วก็มา top หน้าด้วยชาไทยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ตวงนมสดนะคะมา4ออนค่ะ 4 ออนของหน่อยนะคะ หน่อยก็จะใส่มาเต็มแก้วถ้วยตวงตัวนี้เลยนะคะ ก็คือ 120 ml เนาะ 4 ออน ฟุบใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อด้วยไซรัปนะคะ ไซรัปของหน่อยหน่อยก็จะใส่มาที่ 6 ปั๊มค่ะ 1 2 3 4 5 โอเค แล้วหน่อยก็จะมาเพิ่มความหวานนะคะ ก็คือเอานมผสมมาค่ะ นมผสมหน่อยก็จะใส่มาที่ 1 ออนค่ะ หรือ 30 ml ผสมให้เข้ากัน เทใส่โถปั่นเลยค่ะ แล้วเราก็ตักน้ำแข็งนะคะมา 1 แก้วค่ะ อีกนิดนึง แล้วเราก็จะมีเคล็ดลับนิดนึงนะคะ ก็คือผงปั่นค่ะ เราก็ใส่ไปประมาณ 1 ช้อน พอดีพอดีค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาปั่นกันได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่แก้วกันเลย น้ำชาไทยนะคะเราตวงมาที่2ออนค่ะ ถ้าตรงนี้ใครกลัวล้นนะคะสามารถปิดฝาก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเมนูต่อไปนะคะเราก็จะทำน้ำมะพร้าวแบบเมื่อตะกี้เลยนะคะเพื่อที่จะมาท็อปหน้าชาเขียวค่ะนมสด4ออนค่ะ ไซรัปมะพร้าวค่ะ6ปั๊มเหมือนเดิมค่ะ2 3 4 5 6นมผสม1ออนค่ะ ใส่น้ำแข็งมา1แก้วเต็มๆเลยนะคะโอเคค่ะเราก็อย่าลืมใส่ผงปั่นเนาะผงปั่น1ช้อนนะคะ ชื่อ เรียบร้อยแล้วค่ะ เหมือนเดิมเลย เนียนมากๆเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะเป็ดน้ำชาเขียวนะคะเราก็ตวงมาที่2ออนเหมือนเดิมเลย ใครกลัวหกก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ชืบ เรียบร้อยแล้วค่ะ มะพร้าวนมสดปั่นชาเขียวนะคะเมนูต่อไปเลยนะคะนั่นก็คือมะพร้าวนมสดปั่นโกโก้นะคะหรือว่า top หน้าด้วยโกโก้นั่นเองเนาะก่อนอื่นเลยเราต้องไปทำน้ำโกโก้ไว้ก่อนนะคะก่อนอื่นนะคะหน่อยก็จะดึงน้ำร้อนมาก่อนเนาะค่ะ4ออนค่ะ เราก็จะใส่ผงโกโก้เข้มๆเลย เดี๋ยวเราก็ไปทำมะพร้าวนมสดปั่นกันนะคะก่อนอื่นเลยนมสดนะคะ4ออนค่ะตวงเหมือนเดิมเลย ไซรัปมะพร้าวค่ะ6ปั๊มค่ะ 1 2 3 4 5 6นมผสมค่ะ1ออน ชืบ คนๆ เรียบร้อยแล้วปุ๊บ อย่าลืมผงปั่นนะคะผงปั่น1ช้อนค่ะ น้ำแข็ง1แก้วค่ะ ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยแล้วเทใส่แก้วค่ะ ปิดฝาไว้นิดนึงนะคะเดี๋ยวเราก็จะตวงโกโก้ของเรานะคะ มาที่2ออนค่ะ นะคะเทลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปเมนูต่อไปนะคะนั่นก็คือนมสดมะพร้าวปั่นนะคะแล้วก็เราจะใส่บุกบราวชูก้าค่ะหรือว่าใส่ซอส brown sugar ด้วยนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะหน่อยก็จะเทนมสดมาที่4ออนนะคะ แล้วก็ไซรัปมะพร้าวค่ะ6ปั๊มนะคะ 1 2 3 4 5 6ความหวานค่ะเอามาที่1ออน คนๆให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นเราก็นำไปปั่นค่ะ อย่าลืมใส่ผงปั่นนะคะ1ช้อนค่ะ น้ำแข็ง1แก้วค่ะ ปั่นได้เลย ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเทลงใส่แก้วเรามาใส่บุกก่อนนะคะชืบนี่เลยบุกบราวชูก้าของเราอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะว่าใครอยากจะใส่เยอะใส่น้อยแต่หน่อยจะใส่ไปประมาณสัก2ช้อน เพราะว่าช้อนเราไม่ใหญ่ เรียบร้อยแล้วค่ะพอได้ดูดแบบเคี้ยวกรุบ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  ตกแต่งด้วยซอส brown sugar ค่ะต้องบอกนะคะว่าอย่าพยายามที่จะ บีบเขาเยอะนะเพราะตัวนี้เขามีความหวานอยู่ในตัวนะคะถ้าเกิดว่าเราบีบเยอะเกินไปก็จะทำให้น้ำของเราหวานด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เทใส่แก้วได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะได้เต็มแก้วนิดนึงนะคะเพราะว่าเรามีบุกอยู่ด้านล่างเนาะ เพิ่มเติมความสวยงามค่ะราดซอสลงไปด้านบนได้เลย ไม่ต้องเยอะมากเนาะเดี๋ยวเขาจะเยอะเกินเดี๋ยวเขาจะหวานเกินไปนะคะ4เมนูเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูต่อไปนั่นก็คือเราจะ top ด้วยช็อตกาแฟค่ะ ก่อนที่เราจะไปปั่นนะคะเดี๋ยวเราไปทำช็อตกาแฟรอไว้ก่อนเลยหน่อยก็จะใช้กาแฟ2ช็อตนะคะโดยที่ดึงน้ำกาแฟออกมา2ออนค่ะ ดึงน้ำกาแฟออกมา2ออนค่ะ ดูสายกาแฟของเรานะคะโอเคหรือเปล่า พอสายโอเคแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราก็มาทำนมสดรอไว้เลยนะคะนมสดมะพร้าวปั่นรอไว้เลยนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ นมสด4ออนค่ะ ไซรัปมะพร้าวค่ะ 6 ปั๊มค่ะ 1 2 3 4 5 6 เพิ่มเติมความหวานค่ะ ด้วยนมผสมค่ะ 1 ออน คนๆให้เข้ากันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ผงปั่นค่ะ 1 ช้อนพอดีพอดีปึ๊บ น้ำแข็งค่ะ 1 แก้ว ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาใส่แก้วรอเลยค่ะ โอเค แล้วก็ปิดฝาแล้ว แล้วเราก็เทช็อตกาแฟราดลงไปเลยนะคะ ฟืบ ถ้าใครไม่ได้อยากให้ล้นนะคะ เราก็ใส่น้ำแข็งตอนปั่นมะพร้าวนะคะ ไม่ต้องเต็มแก้วหรือไม่ต้องพูนก็ได้เนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้ง 5 เมนูของเรานะคะ เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปชิมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยขอชิมแก้วแรกก่อนเนาะ มะพร้าวนมสดปั่นชาไทยนะคะ หรือว่าชาไทยมะพร้าวนมสดปั่นนั่นแหละ ดูดไปคำแรกค่ะ ความเป็นมะพร้าวก็ฟุ้งมากเลยนะคะ ก็คืออาจจะยังไม่ได้คนเนาะ แต่ด้วยความที่เราปั่นน้ำมะพร้าวลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ท็อปหน้าด้วยชาไทยนะคะ เราก็จะได้น้ำมะพร้าวขึ้นมาเต็มแบบอัตรามากเลย เป็นแบบกลิ่นหอมๆนวลๆค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะลองคนดูนะคะ เขาได้กลิ่นของชาค่ะ เข้ามาด้วยนะคะ เหมือนเรากินชาน้ำมะพร้าวแบบปั่นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเมนูที่2กัน ชาเขียวมะพร้าวนมสดปั่น ดูดเข้าไปนะคะ สิ่งแรกที่หน่อยได้เจอเลยนั่นก็คือความหอมของมะพร้าวค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยกลิ่นมะลิค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เขาเป็นชาเขียวมะลินะคะ มีความแบบเข้ากันได้ดีมากๆเลย ตัวนี้หน่อยชอบมากเลยก็คือในเรื่องของ flavor ค่ะ ในเรื่องของกลิ่นนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ความหวานเขาก็จะคล้ายๆกับตัวชาไทยค่ะ เขาไม่ได้หวานโดดจนมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองโกโก้กันค่ะ ต้องบอกว่าโกโก้นะคะ เขาจะนำมาก่อนนะ แต่ด้วยความที่มันเป็นมะพร้าวอะค่ะ มันจะทำให้ตัวโกโก้เนี่ยมีความแบบเป็นเหมือน texture มะพร้าวขึ้นมานิดนึงอะค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ก็ความหวานอยู่คงตัวเลยค่ะ ประมาณใกล้ๆกันนะคะ ก็ไม่ได้หวานโดดเนาะ เราก็มาชิมมะพร้าวบุกบราวชูก้านะคะ มะพร้าวปั่นบุกบราวชูก้า ความเป็นมะพร้าวกับความเป็นซอสบราวน์ค่ะละมุนมากเลย หอมแบบหอมคูณ2เลยอะค่ะต้องบอกอย่างนี้นะคะเดี๋ยวหน่อยขอดูดให้ได้แบบเนื้อของบุกนิดนึงเนาะ ต้องบอกว่าพอดูดได้บุกมานะคะเขาก็มีความแบบเคี้ยวหนุบๆแล้วก็มีความแบบมะพร้าวผสมเข้ามาด้วยโอเคเลยค่ะตัวนี้เยี่ยมนะคะใครที่ชอบแบบเหมือน ชานมไข่มุกอะไรแบบนี้นะคะตัวนี้ก็โอเคเลยค่ะมีความหอมมีความละมุนของมะพร้าวด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาลองตัวสุดท้ายกันค่ะนั่นก็คือกาแฟนะคะหรือว่าเอสเปรสโซ่มะพร้าวปั่นค่ะ ตรงนี้ต้องบอกว่าใครเป็นสายลาเต้นะคะตัวนี้ละมุนมากเลยค่ะมีความเป็นเหมือนคล้ายๆกับกาแฟลาเต้เย็นนะคะแต่เขามีความเข้มข้นแล้วก็มีความแบบหอมของมะพร้าวตีขึ้นมาด้วยเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะหน่อยก็ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ด้วยค่ะแล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยก็ลาไปก่อนค่ะกับเมนู 5 ยอดฮิตค่ะมะพร้าวนมสดปั่นทั้ง 5 เมนูนะคะขอฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะ